นี่ครับเป็นบักอึ เลาะมาเบิ่งเห็นหน่วยนี่ ว่าสิเก็บไว้นะ บ่ถึง 10 โล กับอยู่หั่นอีกหน่วยหนึ่ง บ่มีเวลาเลาะเบิ่ง จักหน่วยใหญ่มันอยู่หม่องใด <laughs> 10 โล อย่าไปเตะเครือมันขาดเด้ อย่าไปเหยียบเครือติเด้อ เด้อ
บ่ใหญ่เท่ามื้อวาน
บ่ใหญ่แล้วมันบ่เห็นเนาะ บ่ได้เลาะเบิ่ง บ่ได้เลาะว่าหม่องใดมันหน่วยใหญ่ เดี๋ยวไปสั่งหน่วยนั้นบัดนี้ ครับ ตัวนี้เป็นหน่วยที่สอง ตัวนี้อยู่ 10 โล เออ เบิ่งหม่องใดมันบ่มี ล็อกใดที่มันบ่มีหน่วยนั่นล่ะ แม่นโลด สิเอาไปไว้หน้าบ้านให้มันแก่นะครับ มันบ่ทันแก่ สิขุดอ้อมโคนต้นมัน บัดนี้ก็เอาใส่ถังไปไว้เถียง <laughs> ลองเบิ่งนะครับ บ่รู้ว่ามันสิเลี้ยงได้บ่ ใบมัน มาตัดเครือตัดใบมันออกหมดละ ใบมันกะแห้งแล้ว ให้เลี้ยง ให้เครือมันเลี้ยง มื้อนี้มาขึ้นอีกนะครับ มื้อนี้ เป็นบักอึสิเก็บออก เข้าโทรศัพท์มันคือหน่วยน้อยๆ <laughs> จักโล เกือบ 10 โล หรือกะอาจจะถึง 10 โล บักอึมันบ่ทันแก่นะครับ น้ำหนักมันบ่มา เดี๋ยวดึงสายน้ำออกก่อนครับ เพราะว่าเอารถดันร่องมัน เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ นะครับ เป็นพันธุ์พยัคฆ์ภูธร ถ้าผู้ใดอยากปลูกนะครับ ก็หน่วยอยู่ มีแต่รุ่น 5 โลขึ้นนะครับ ส่วนมาก 5 โลขึ้นอยู่แล้ว คือสิว่า 5 โล เพราะว่าตามที่ชั่งให้เบิ่งนั้น ขนาดหน่วยน้อยๆ อ่อนๆ นะครับ มันยัง 5 โล รุ่นนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 7 โลขึ้น รุ่นนี้ก็ 8 โล เดี๋ยวเอาตาชั่งมาชั่งให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง ก็สูสีกันกับ 050 นะครับ บ่ต่างกัน บ่แตกต่างกัน หน่วยบ่แตกต่างกัน หน่วยแขนงนะครับนี่ ขนาดหน่วยแขนงเลยนี่ 7 โล บ่พลาด หน่วยใหญ่อยู่เนาะ โอ้ แขนงก็บ่ธรรมดา 5 โล ตัวนี้ก็ 10 โล โอ้ ตัวนี้เป็นตากาย 10 โลแท้ เบิ่งเครื่องเลย โอ้ย ตัวนี้หนักคักเว้ย ขึ้นปูดดีนะครับนี่ ขึ้นปูดแบบนี้แม่ค้าชอบ โอ้ เห็นไหม บิ๊กๆ ทั้งนั้นเลย ตัวนี้ มาพ้อกันตอนเก็บแล้ว ข้าวโพดก็งามคัก ข้าวโพดนี่ก็ถ้าเอาเงิน หาเงินอย่างเดียว <laughs> ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้คือเป็นตาหนักแฮงนะ โอ้ เดี๋ยวจะไปชั่งลองเบิ่งนะครับ เอาตาชั่งมาพี้เลย เดี๋ยวไปเดินทางเพิ่นก่อน ว่างๆ นะครับ เดี๋ยวมาขึ้นตาชั่งให้เบิ่ง FC ว่าสิปลูกพญาคูทอนเป็นตาปลูกบ่ ยังว่า
เอาไปลบหลู่พันธุ์เขา เออ มักกะปลูก
ครับผม ครับผม เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง สายก็ยังไม่โทรกลับมาเลย รอก่อน ว่าตลาดมัน <coughs> สิขึ้นนะ สังเกตดูว่าเดี๋ยวนี้เราโพสต์อยู่ แทบบ่เห็นเลย ในกลุ่มในเกิมก็เงียบกริบ เบิดหลายปีนี้
ฟ้าวซื้อล็อกไว้เบิด
เดี๋ยวผมซื้อล็อกเบิด บาดนี้ร้อยเอ็ดผมบ่ยอม มีของอยู่ร้อยเอ็ดปุ๊บ ผมแทงราคาเกือบตัดทุนเลย
8 โล โอ้
ว่าหน่วยเดียวกันอยู่นี่
เท่าไหร่ล่ะ
8 โล
8 โลครึ่ง
เบิ่งสิหน่วยตัวใหญ่ที่เราบอกว่า 5 โลแล้วอยู่
ส่งเป็นแต่ใหญ่แต่ว่าน้ำหนักบ่มา
มันแน่นเนาะ
แม่น ธรรมดา 050 ซ้ำนี่มัน 10 โลเลยนี่เนาะ 10 โลครึ่ง คือปีกายนี่ นี่บ่ขึ้นเลย น้ำหนักบ่มาเลย
เฮ้ย โทรฟรี โทรมาหน่อยดิ
คือผืนอยู่ 8 โล คือ 8 โล 6 โลครับ 6 โล หน่วยส่ำนี่ 6 โล ยังเขียวๆ อยู่ <laughs> หน่วยยังเขียวๆ อยู่นะครับ แซ่บคือเก่า บักอึเขียวปีนี้
แล้วซ้ำหนึ่งก็บอกเลยนะ ถือไว้ หนัก ถามว่าพี่ก็ได้บัด
ครับ ขั้นสุดท้ายนะครับ ของพวกหัวกะเบอร์รอง ที่เหลือก็เป็นเขียวแฮงนะครับนี่ เสี่ยตะวันว่ารวมยอดได้ 35 ตันนะครับ ครับ <laughs> เสี่ยตะวันกลับแล้วครับนี่ พลาดเป้าอยู่นะครับนี่ แก้มือใหม่ เพราะว่ามันกะ บักอึมันกะบ่ทันแก่นะครับ กำลังขึ้นนวลหนึ่ง บ่ทันได้เข้านวลสองนะครับ ก็เป็นปีหน้าแก้มือใหม่ <laughs> พลาดเป้าอยู่นะครับ ตามที่เห็นหน่วยมันก็หลายอยู่นะครับ แต่ว่ามันน้ำหนักบ่ส่งนะครับ ที่เหลือนี่ก็เป็นพวกไอ้หน่วยบ่แก่ ประมาณวันที่ 5 นะครับ วันที่ 5 มันจะมาเก็บอีก สรุปอยู่ที่ 35 ตันนะครับ แต่ว่ากะเสี่ยคงสิบ่ลบนะครับ เพราะว่ามันถือว่าราคาดีอยู่ เขาซื้อกันได้ 16 บาทนะครับ จับ 3 โลช่วงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้มาสรุปยอดนะครับ ให้ 35 ตัน ช่วงที่รวมยอดการลงทุนนะครับ เดี๋ยวลงให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม